เรื่องจริงผ่านจอ เรื่องราวของชายคนหนึ่ง ถูกชาวบ้านในอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาพูดถึงกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เขายึดอาชีพครูและยิ่งไปกว่านั้นชีวิตหลังเกษียณกลับมีการพูดถึงมากขึ้นและต่างพากันเรียกชายคนนี้ว่าผีบ้าจู
ปอจูอย่าง
ฮะ
ปอจูผีบ้า
ปอจูผีบ้า
เจ้า
อ๋อคนที่นี่ก็จะรู้จักเลย
รู้ค่ะ
คิดบ่เหมือนคนอื่นเลยครับ สร้างอิหยังให้กับตัวเองยังคิดว่ายังบ่ได้ตายเทื่อก็ยังสร้างให้ก่อนแล้วเอง <laughs> ครับ
ครูจูหรือคุณชูพงศ์สินสุทธิพันธ์ปัจจุบันมีอายุเกือบจะ90ปีแล้วนะครับมีรูปแบบในการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายในกระท่อมไม้หลังนี้ทั้งที่ก็มีบ้านหลังใหญ่ ชีวิตที่เหี่ยวเฉาของเขาที่เกษียณมากว่า29ปีไม่สามารถทำอะไรครูจูผู้นี้ได้เลย ในแต่ละวันเขามักจะผ่อนคลายและเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลง นอกจากนี้กิจวัตรที่ต้องทำทุกวันก็คือปั่นจักรยานจากบ้านไปตลาดเพื่อหาซื้อกับข้าวและผลไม้ไว้ทานในแต่ละวันส่วนหนึ่งที่ครูจูมีสุขภาพดีก็เพราะได้ออกกำลังกายกินผลไม้ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ดูจะไม่เครียดนะครับ
ครูจูอันนี้คือบ้านของครูจู
ครับ
ค่ะทำไมครูจูไม่อยู่หลังใหญ่อะคะ
ก็หลังใหญ่นี่คือมันมีปัญหาบางทีกลางคืนการนอนข้างบนใช่ไหม แล้วมันหลับไม่พร้อมกัน
อืม
ไอ้แฟนก็ดูหนังดูละครแล้วก็เครียดอย่างนี้นะเราก็เวลาเราทำอย่างนี้เดี๋ยวมันจะทะเลาะกัน
ค่ะ
แต่ก็บอกนะเดี๋ยวจะไปทำไอ้เนี่ยไปทำสมาธิเป็นที่ ทำสมาธิของเรานายดูก็ดูไปเถอะนะแกก็เข้าใจนะ
ชั้นล่างตกแต่งเป็นอาร์ตแกลเลอรี่หรือห้องแสดงภาพเพราะว่าภาพทุกภาพมีความหมายมีเรื่องราวความประทับใจที่ยังอยู่ในความทรงจำของครูจูมาโดยตลอดเริ่มตั้งแต่ภาพครอบครัวสมัยที่ครูจูยังเป็นหนุ่ม โดยมีภรรยาครองตำแหน่งนางงามดอกคำใต้ใช้ชีวิตร่วมกันจนมีลูก2คนปัจจุบันลูกทั้งสองคนทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ นอกจากนี้ 40 ปีกับการทำหน้าที่เป็นครูที่โรงเรียนบ้านเหล่า จังหวัดพะเยา ครูจูยังเจียดเงินเดือนช่วยส่งเสียลูกศิษย์ที่ประสบปัญหามีฐานะยากจน ต่อยอดความรู้จนลูกศิษย์มีอนาคตที่ดี
นี่นายแพทย์คนนี้นะประวัติมันมีนะ
ค่ะ
แม่มันอยู่ม.5 แล้วไปท้อง
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์หนูท้องนะเธอไปทำไงไม่รู้จักป้องกัน
อืม
เอามาทิ้งโอ้ยไม่ได้ผิดศีลธรรมนะ เกิดมาเป็นผู้ชายอะไรแล้วเนี่ยเกิดมาจริงๆเป็นผู้ชายจริง
อืมค่ะอันนี้คือครูจูส่งเสีย
ครู ครูเนี่ยคนที่แพทย์คนแรกนะ
อ๋อ
ครูสงสารมันนะ
อืม
แม่มันไม่มีตังค์นะมาอยู่เด็กเป็นเด็กปั้มอ่ะ
อุปการะลูกศิษย์มากี่คนแล้วคะที่แบบ
โอ้ยนับไม่ถ้วน
เห็นลูกศิษย์ยากจนต้องไปช่วย
52 คนแล้วนะ
อืม
ที่ตานับมานี่นะ แล้วบางทีบอกเธอไม่ต้องโอนมาให้เงินไม่ให้ครูเราเอาไปที่หมอโดดนู่นนี่เนาะ เขาก็ไม่ได้ผมจะให้เนี่ยบางทีอะไรเสื้อผ้าอะไรมานะนี่ชาวบ้านบางทีนะเขาก็เอาของมาแขวนให้นะ เอาแขวนมานี่ของดีๆล้ำๆเขาสงสารเราไงไม่รู้เรามีจิตเมตตา
นอกจากนี้ความมีจิตเมตตาของครูจูยังแผ่ขยายไปถึงเพื่อนบ้านที่ได้รับความลำบากอีกด้วย โดยครูจูจะมาให้กำลังใจและช่วยเหลือเงินเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเงินนี้ครูจูแบ่งมาจากเงินบำนาญที่ได้หลังเกษียณ โดยจะแบ่งบางส่วนมาช่วยเหลือเพื่อนบ้าน หรือทำบุญตามวัดตามโรงพยาบาลครับ
คุณลุงป่วยเป็นอะไรคะ
เป็นโรคสมองตีบครับ
อืมค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือ
มันขาไม่ค่อยดี
อืม
ข้อหกล้ม
อืม
ระยะนี้หกล้ม
ค่ะ เวลาครูจูมาหามาเยี่ยมเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจครับ
อืมค่ะ
ใครว่าให้กำลังใจกันนะ
อืม
นี่อันนี้ตาเฮือนนะวันนั้นเฮือนเนาะ เอาไปซื้อกินยังแล้วเดินออกกำลังกายเลย นะ
อะไรทำให้ครูจูมีจิตใจเมตตาที่แบบจะช่วยเหลือคนอื่น ไม่แบบ ทำแบบให้ประโยชน์กับตัวเองอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่คนจะคิดถึงตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ย
เรานึก ทีนี้ตานึกถึงไอ้ที่แม่บอกนะตาเป็นลูกคนที่3ใช่ไหม ก่อนคนแต่งงานแล้วปีหนึ่งเกิดปีหนึ่งเกิดใช่ไหม แล้วตาเป็นคนลูกที่3มันก็ขาดอาหารในท้องใช่ไหม14 เดือนบอกไอ้นี่ปวดขาจะตายแล้วเกิดออกมามึงเหมือนแขกเลยนะหอมหอมนะ
อืม
แล้วก็ เขาเพื่อนบอกเอาผ้าถมแล้วมันบอกไม่เอาแล้วเด็กมันจะเกิดมานะ
อืม
ที่พอตาโตมาสมาเป็นโรคขาดอาหารเนี่ย
อืม
เป็นโรคขาดอาหารไปเข้าโรงเรียนอายุ8 ปีดู
อืม
ไม่รู้ภาษีภาษาอยู่เข้าโรงเรียนก็เรียนเก่งเขาก็ส่งเสริมไปนะ
อืม
ทีนี้ไปพออยู่ม.4 อาจารย์กรุงเทพมานะชื่ออาจารย์ประสินโสพลนะแกจบจุฬาเลยนะ
อืม
เรียกตาเลยเนี่ยไปอยู่บ้านฉัน ฉันจะให้กินฟรีอยู่ฟรีแต่จ่ายตลาดให้ฉันได้นะ
อืม
เหมือนพลังอาจารย์นะตาก็ไปจ่ายกับข้าวจากแกพอจบแล้วแกก็บอกว่าไปเรียนอะไรผมไม่มีทุนก็ไปสอบเนี่ย
อืม
ได้เลยก็เลยประวัติกันเลยมาเป็นอย่างนี้นะคือเราได้รับคนอื่นจากคนอื่นนะ เรามีความสุขใช่ไหมเอาแล้วกูก็ทำแบบนี้ให้คนอื่นมีความสุขแบบนี้
มาถึงตอนนี้คุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมครับว่าผีบ้าจูที่ชาวบ้านอำเภอแม่ใจกล่าวขานถึงครูจูมันมีที่มาอย่างไรและสถานที่นี้มีคำตอบให้ครับ สุสานผีบ้าจูแห่งนี้เป็นพื้นที่ที่ครูจูใช้ปลีกวิเวกซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของครูจูประมาณ7 กิโลเมตรสร้างขึ้นเมื่อปี 2552 จากแนวคิดและการออกแบบของครูจูเอง โดยมีลูกศิษย์มาช่วยกันสร้างจนสำเร็จ สิ่งสำคัญที่สุดที่ครูจูปรารถนาจะให้เกิดขึ้นที่นี่คือ หลุมฝังศพที่ต้องเดินลอดอุโมงค์ใต้ดินลึกลงไปถึง7 เมตรเพื่อใช้เก็บศพของครูจูเองหากว่าความตายมาเยือนครูจูวันใดก็วันหนึ่ง แนวคิดที่แปลกไม่เหมือนใครเช่นนี้จึงถูกชาวบ้านเรียกว่าผีบ้าจู
ครูจูเริ่มมายังไงคะทำไมถึงมีแนวคิดว่า ไปสร้างไว้แล้วเพื่อจะแบบ ไปเก็บศพตัวเองอะไรเงี้ยมันเริ่มมายังไงคะความคิดตัว
เมื่อก่อนเนี่ยนะปั่นจักรยาน ทีนี้โผล่ขึ้นมามันเป็นเนินอย่างเงี้ยนะ เห็นพระอาทิตย์ขึ้นมาเอ๊ะเราไปนั่งตรงพวกที่ตาที่จะตายจะนอนนี่นะ มองดูพระอาทิตย์เห็นหนองเลงทรายนะโอ้ยมันสดใสเราเกิดมาได้ยังไงอ่ะโอ้ยธรรมชาตินะอย่าเกิดภูมิปิตินะแล้วไปถามเขา เขาก็ว่าไอ้นั่นไอ้ไร่นั้นเป็นไร่ใครในพระแก้วเนี่ย เอาเถอะเขาจูมันนั่นหื้มได้ไหนนะ บอกว่าหื้มได้นะผมซื้อผมจะเอาแปลงสวนเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกี่ยวข้าวแล้วกันเนี่ยเขาก็เกี่ยวข้าวทีนี้เราก็ไปทำไปคิดดูแล้วนี่เราก็หนีไปนอนกลางคืนนะแล้วแฟนก็ไม่รู้ไปหายแล้ว ว่าไปหายไปไหนตายนะเรามาคิดตอนนั้นไม่ได้คิดทำอะไรนะ คิดไปคิดมามันจะมีคนเราตายแล้วมันก็ได้อะไรไปสักอย่าง ที่สิ้นสุดมันก็ไม่มีนะ เราทำแบบนี้ดีกว่านะ
ภายในหลุมดินที่เก็บศพกว้างประมาณ2 เมตรถูกตกแต่งตามรูปแบบของครูจูและมีโลงไม้ที่ครูจูจัดเตรียมไว้ภายในจะรู้สึกเย็นเงียบสงบ เมื่อครูจูมาที่นี่นอกจากจะมาเพื่อพักผ่อนหย่อนใจแล้วการทำสมาธิในอิริยาบถต่างๆโดยเฉพาะการลงไปนอนในโลงครูจูจะทำเป็นประจำเพราะสิ่งสุดท้ายที่ครูจูบอกกับภรรยาและลูกเอาไว้หากครูจูตายไม่ต้องทำพิธีใดๆทั้งสิ้น แค่เอาศพมาไว้ในโลงแห่งนี้ ใส่โลงไปตามช่องที่สร้างไว้แล้วก็ฉาบปูนปิดเท่านี้ก็เพียงพอ
โตโลกาวิโสอนุตตโรปุริสธรรม ก็นอนถ้าจะไปไหนก็ต้องนอน
ค่ะเดี๋ยวพูด
นอนแบบนี้นะไม่ใช่หมอนใช่ไหมนะ
อืม
ยุงก็ไม่มีบางทีเราก็เอามุ้งกบ
บางทีมาค้างก็นอนในนี้
ถ้าสมมติจะไปต่างประเทศนะ
ค่ะ
แต่บางทีวันพระวันศีลก็มาตรงนี้
ค่ะ มาทำอะไรคะ
เราไม่ได้จุดเทียนจุดอะไรก็มาทำสมาธิมาทำอะไรเนี่ย
มาทำอะไรคะ ค่ะแล้วพูดอะไรไหมคะ
พูด
พูดว่า
อาจสมมติบอกว่าวันนี้จะไปเที่ยวสมมติอย่างเราไปเกาะหลีเป๊ะ แล้วก็อยากจะมาทดลองว่า ไอ้ชีวิตเราจะหมดเมื่อไหร่ แล้วถ้าไม่ได้หมดก็กลับมาใหม่นะ แล้วก็ตาก็นอนไปเลยนะนอนแล้ว ตื่นมาไม่ตายแล้วนะ
อืม
ถ้าเรากลับเกาะหลีเป๊ะบ้างบอก นี่เมื่อไหร่จะได้มาอยู่นี่นะ ยังเราก็หมดใจเราใช่ไหม
ค่ะ เหมือนให้ชีวิตคุ้นเคยกับความตายมากที่สุด
ครับ
ก็คือสิ่งสุดท้ายที่ครูจูอยากจะให้เป็นก็คือเอาศพครูจูมาไว้ในนี้ แล้วก็ปิดฝา
แม้แต่เสื้อผ้ามันใส่คว่ำหน้านะ
ค่ะ
ผู้ชายเขาคว่ำหน้าไหม
ค่ะ
คว่ำหน้าเสร็จแล้วก็เอาโยนเข้าไปนี่เลย เจ็ดซีเมนต์หมดเลย
อืม
จบ แล้วเงินที่สามีเนี่ย ไอ้สมมติล้านหนึ่งอะไรพวกนี้ที่จะได้มาเนี่ย ไปบริจาคโรงพยาบาลบริจาคอะไรต่างๆ
อืม
ให้มันสะสมเลย
อืม
เพราะเรามีเงินเยอะลูกเราก็ไม่มีไม่อันนี้แล้ว
ค่ะ
เขาก็พอตัวเขาแล้วใช่ไหม
อืม
เราก็ทำถ้าไม่ตายก็ทำต่อไปทำต่อไปเงี้ยจนกว่ามันจะตาย
การทดลองใกล้ชิดกับความตายทำให้ครูจูใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และคิดที่จะช่วยเหลือผู้อื่นขณะที่ยังมีลมหายใจ และแม้จะหมดลมหายใจแล้วก็ตามการช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าจะลูกศิษย์เพื่อนบ้านหรือใครก็ตามครูจูไม่เคยหวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ทุกวันนี้ครูจูอยู่กับธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความสงบร่มเย็นและออกซิเจนในยามเช้าครูจูมักจะปลดเปลื้องเสื้อผ้าพร้อมกับเดินสูดอากาศเพื่อให้ร่างกายปลอดโปร่ง นี่เป็นการทำสมาธิอีกอิริยาบถหนึ่งที่ครูจูปฏิบัติอยู่ในสุสานแห่งนี้
บอกภรรยา บอกลูกอะว่าถ้าสมมติตายแล้วให้เอาศพครูจูไปไว้ที่นู่นอะทุกคนเห็นด้วยไหมหรือว่าไม่เห็นด้วย เพราะอะไร
ยายนี่ไม่เห็น
ไม่เห็นด้วย
แต่นะตามใจพ่อ
อ๋อลูกอะตามใจแต่ภรรยาไม่เห็นด้วยเพราะอะไรคะเขาบอกว่าอะไรเพราะไม่เห็นด้วยเพราะ
แล้ว เขาถือโบราณไงไม่ได้เกิดได้งอกที่ไหนนะ <laughs> เขาไม่เข้าใจไง
ค่ะ
ถ้าตายไปไว้งั้นไม่ได้เกิดเนี่ยต้องเผา
แล้วครูจูอธิบายยังไง
ก็คนเรามันต้องตายใช่ไหมมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา หนูรู้ไหมว่าเราตายวันละกี่ชั่วโมงอยู่นี่นะ3 ชั่วโมงเราตายนะ ขี้ใครเนี่ยหลอกไปเลยเห็นไหม ตายแล้วเราจะกลัวมันทำไมความตาย มันเป็นอนิจจังเป็นทุกขังอนัตตาสิ่งไหนที่มันเปลี่ยนแปลงเราอย่าไปยึดมันมันเป็นทุกข์อย่างอารมณ์เราเนี่ยนะ ถ้าเรารักคนรักสมมติรักเมียนะถ้าเมียไปทำอะไรไม่ดีเราจะเครียดเราว่าปล่อยเขาเป็นสิทธิ์ของเขายอมรับเขายอมรับความต่างเขา
เรื่องราวของอดีตครูจูที่ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีคุณค่าและเตรียมสุสานไว้ให้ตัวเอง แม้ใครจะมองว่าเขาเป็นผีบ้าเขาไม่เคยสนใจไม่เคยใส่ใจเพราะเขารู้ตัวเองดีว่าสิ่งที่เขาทำไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร และถ้าจะเรียกเขาว่าผีบ้าให้เรียกเขาว่าผีบ้านักบุญ ที่บ้าคิดจะช่วยเหลือผู้อื่นอย่างจริงใจแม้ตัวเองจะหมดลมหายใจไปแล้วสุดท้ายเราก็ถือโอกาสวันครูแม้ว่าจะผ่านมาแล้วก็ตามทีมงานของเราได้นัดแนะกับลูกศิษย์ที่ครูจูเคยสอนและให้ความช่วยเหลือมาสร้างความประทับใจให้กับครูจู เพราะในช่วงโควิดระบาดครูจูและลูกศิษย์แทบไม่ได้เจอกัน แผนการครั้งนี้จึงเริ่มขึ้นทีมงานพยายามดึงความสนใจครูจูอยู่บริเวณชั้น2ของบ้านส่วนลูกศิษย์เตรียมตัวอยู่ด้านล่างพร้อมพวงมาลัย
10 ชีวิตที่ฉันคิดจะออกไปขอทานก็ไม่7เหลือเพียง3ถึง 2,500 ข้าวน้ำปัจจัยต้อง
คือตอนนี้ผมรับราชการอยู่เป็นพนักงานเทศบาลนะครับ เทศบาลตำบลบ้านเหล่านะครับ แกสอนแกเนี้ยบฮะอาจารย์ครูชูพงษ์นะแกจะเนี้ยบมากแล้วก็เฮี้ยบลูกศิษย์มากเลยครับ
จะเป็นครูที่ว่า ถ้าตามภาษาเด็กเขาจะดุ เราก็เลยจำฝังใจว่าครูที่ดุก็ทำให้เราแบบมีวินัยทำให้เรา รู้จักสัมมาคารวะอย่างเงี้ย
เขาสอนแบบว่าให้ประหยัดอดออม ให้เป็นครอบครัวที่ มีกินมีใช้อยู่แบบพอเพียง และแกก็สอนให้มีศีลธรรม
ครูจูยังไม่รู้ตัวว่าทีมงานของเราและลูกศิษย์กำลังเตรียมสร้างความประทับใจให้กับครูจู เมื่อทีมงานด้านล่างส่งสัญญาณทุกอย่างพร้อม แผนการของเราก็จะเริ่มขึ้น
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดี
<laughs>
ค่ะ
สวัสดี
เจอลูก
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
โอ้แข็งแรงสบายดีเนาะ
คุณนั่งกันครับ
ใช่บริเซอร์ไพร
แข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิม
อันนี้ใครเนี่ยไม่รู้จักเลย
คนนั้น
เป็นนายพลนายพันอะไรหรือเปล่า
ต้องรื้อฟื้นความจำกันสักหน่อยครับเพราะว่าบางคนครูจูแทบไม่ได้เจอเลย เมื่อจำกันได้ก็รื้อฟื้นความหลังเมื่อสมัย40ปีที่แล้วเพราะครูจูสอนนักเรียนทุกคนทุกชั้นและเกือบทุกวิชาครับ
รู้สึกปลื้มอกปลื้มใจและมีความสุขขนาดหนักในทุกตลอดปีนี่นะ ดีใจมากๆเลย ตอนพอลูกศิษย์มาเราก็ไม่รู้จักหน้าตาเขาใช่ไหมลืมไปแล้วเราก็แก่
ก็หลายสิบปีไม่ได้
อย่างไหนที่กี่ปีเลยเนาะตั้งแต่เขาจบ ไปแล้วนะเขาไม่ได้เจอกันเลยเขาก็ไปทำมาหากินของเขาไปเรียนหนังสือไปอะไรพวกนี้
แต่พอลูกศิษย์มาหานี่เรารู้สึก
โล่งใจเลย เดี๋ยวกลางคืนนี้ต้องฝันดีแน่
หาครูจูเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจฮะเห็นแกยังกระฉับกระเฉงแข็งแรงอยู่นะครับเพราะถ้าว่านานแล้วไม่ได้เจอกันเนาะ ก็วนๆเวียนๆอยู่แต่เนี้ยแต่ไม่ค่อยได้เจอแกพอมาเห็นแกกระฉับกระเฉงยัง เดินเหินอะไรได้ปกติ ก็ดีใจฮะ
จะบอกแกว่า คำสั่งสอนที่แกสั่งสอนมาลูกศิษย์คนนี้จะนำไปปฏิบัติใช้จนกว่าชีวิตจะหาไม่
อันตรายใกล้ตัว
การใช้ไฟแช็กเคสเนี่ยเราไม่ค่อยเจอพบเจอแบบนี้นะครับ
ไฟแช็กระเบิด เรื่องจริงผ่านจอ